สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมครูหนึ่งนะครับ วันนี้ครูหนึ่งพาทุกคนมาเที่ยวร้านคาเฟ่ดอยช้างกันนะครับ วันนี้ครูหนึ่งอยู่ร้าน miyo นะครับนะเป็นคาเฟ่ บนดอยช้างนั่นแหละวิวสวยๆนะครับดูด้านหลังก็รู้แล้วครับ เห็นวิวแล้วก็เห็น อาคาร เขาเรียกว่าคาเฟ่อะเป็นไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ คาเฟ่ตรงนี้ โอ้โหเห็น เข้ามาก็เห็นวิวสวยละเห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปละ โอ้โห
แล้วก็ตรงนี้เป็นเครื่องดื่ม เค้กแล้วก็เป็นพวก กี้
เอา อเมริกาโน่
อืม
อเมริกาโน่เย็นฮะ เดี๋ยวบรรยากาศนะครับ อันนี้สั่งของอ่ะนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมไปถ่ายพาไปทุกคนไปถ่ายดูมุมต่างๆครับ โอ้มุมสวยมาก มุมวิวสวยมากครับทุกคน นี่ฮะ โอ้ถ่ายตัวนี้ก็ได้ เฮ้ยสวยดี นี่ฮะ มุมถ่าย คือดีอ่ะเห็นสาวถ่ายนะฮะ นี่ฮะ ได้ครับบรรยากาศได้ครับอย่าลืมมาถ่ายนะครับ โอ้วิวสวยมากๆมุมนี้ก็สวยครับ นี่นักท่องเที่ยวถ่ายรูป นี่ สวยดี นี่มุมทั่วๆไปนะทุกคน พี่ก็ถ่ายรูปไง นี่ครับ โอ้มุมนี้สวยครับทุกคน นี่ ตอนนี้สั่งข้าวปุกทอดนะครับ ลองมาชิมดูทุกคน ไอ้นมน่าจะนมนะครับ น่าจะอร่อยมากครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ที่ด้านหลังโซนด้านหลังนะครับ นะ ก็เป็นวิวที่สวยนะครับ นะนักเที่ยวก็ถ่ายรูป นะเป็นคู่รักกันนะครับ แล้วก็นั่งชิลบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ตรงโน้นอีกนะฮะ โอ้วิวได้ทุกคน นี่ฮะวิว บรรยากาศดีครับที่ miyo คาเฟ่ดอยช้างตรงนี้นะครับ คนรักก็ถ่ายแบบนี้ฮะ ดีครับ โอเคนะครับผมก็ได้แล้วนะฮะกาแฟผมสั่ง อเมริกาโน่นะครับ เป็นสัญลักษณ์มิโยนะครับ กาแฟดอยช้างทุกคน บรรยากาศชิลๆครับบนดอยครับยังไงก็สวยครับทุกคน ดูครับนู่น ดอยล้านนะครับ เดี๋ยวเราก็อยากไปเที่ยวต่อนั่นแหละนะครับทุกคนมาเที่ยวดอยช้างแล้วก็ต้องแบบ ไป เรื่อยๆไปทั่วๆเลยอ่ะ เนาะ แล้วก็บรรยากาศมัน ผมว่ามันชิลๆบรรยากาศดีและได้ด้วยถ่ายรูปสวยด้วยนะครับโดยเฉพาะวิวดอยตรงนี้นะครับ แล้วจิบกาแฟถ่ายรูป เนี้ย มันรสชาติมันได้แล้ววิวก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ร้านมิโยตรงนี้นะครับทุกคนเป็นร้านติดข้างทาง แล้วก็มีมุมถ่ายยาวเลยประมาณให้ดูนะประมาณ50 เมตรได้ นะ50-60 เมตรได้นะครับ ถือว่าได้ทุกคนมานั่งถ่ายเนี่ย ได้หลายกลุ่ม หลายคณะหลายคู่ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับที่ร้านมิโย คาเฟ่ตรงนี้ที่ดอยช้างนะครับ สวัสดีครับ